ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโบค่ะ ครูโบจะพาเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อม และสมุดคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบกันค่ะ
สวัสดีค่ะครูโบ
สวัสดีค่ะ น้องมันนี่ วันนี้น้องมันนี่ดูร่าเริงจังเลยค่ะ
วันนี้หนูดีใจมากๆเลยค่ะ คุณพ่อให้เงินหนูมา8 บาท ส่วนคุณแม่ให้เงินมาเพิ่มอีก7 บาทค่ะครูโบ
แล้วตอนนี้น้องมันนี่มีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาทคะ
เอ๊ะ มันกี่บาทกันนะ กี่บาทนะ หนูไม่ทราบเลยค่ะครูโบ ว่าหนูมีเงินอยู่เท่าไหร่
ไม่ยากเลยค่ะ น้องมันนี่ตั้งใจฟังคุณครูดีๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องมันนี่บอกว่า คุณพ่อให้เงินมา8 บาท ส่วนคุณแม่ให้เพิ่มมาอีก7 บาท คำว่าเพิ่มขึ้น แสดงว่ามีมากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ ต้องนำจำนวนเงินมาบวกกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะหาคำตอบ เรามารู้จักเครื่องหมายบวกกันก่อนนะคะ นี่คือเครื่องหมายบวกค่ะ การบวกคือการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน ผลที่ได้คือ ผลบวก ผลลัพธ์ หรือคำตอบค่ะ ครูโบจะพาเด็กๆ คิดหาผลบวกของเงินทั้งหมดที่น้องมันนี่มีค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูดีๆนะคะ เราจะเขียนแทนค่าเงินด้วยตัวเลข ตามจำนวนเงินที่น้องมันนี่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่ คือ 8 บวก 7 วิธีคิดคือนำเลขที่มีค่ามากไว้ในใจ แล้วชูนิ้วเลขที่มีค่าน้อยกว่าขึ้นมาค่ะ เด็กๆลองช่วยดูสิคะว่า เราควรนำเลขใดไว้ในใจคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำ8ไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมา7นิ้ว เด็กๆลองทำและคิดตามครูโบนะคะ นำ8ไว้ในใจ ชูขึ้นมา7นิ้ว นับเพิ่มได้เลย 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 คำตอบคือ 15 ค่ะ เด็กๆ คะ ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมคณิตศาสตร์หน้า 25 กันค่ะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ เด็กๆ ดูที่ข้อ 5 นะคะ โจทย์คือ 10 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีคิดคือ นำ 10 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 9 นิ้ว นับเพิ่มได้เลย 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 คำตอบคือ 19 ค่ะ
ขอบคุณค่ะครูโบ งั้นน้องมันนี่ขอตัวไปซื้อขนมก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแย่แล้วค่ะครูโบแย่แล้วค่ะ เงินน้องมันนี่หายไปค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงคะ ไหนเล่าให้ครูโบฟังหน่อยค่ะ
คือตอนแรกหนูมีเงินอยู่15 บาท หนูไปซื้อป๊อปคอร์นราคา10 บาทมาค่ะ แล้วเงินหนูมันก็เหลือน้อยลงค่ะ
ใจเย็นๆนะคะน้องมันนี่ ครูโบจะอธิบายให้ฟังค่ะ น้องมันนี่มีเงินอยู่ 15 บาท ใช้ซื้อป๊อปคอร์นไป 10 บาท แสดงว่าจำนวนเงินก็ต้องเหลือน้อยลงค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ ต้องนำจำนวนเงินมาลบกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องหมายลบกันก่อนนะคะ นี่คือเครื่องหมายลบ การลบคือการนำจำนวนหนึ่งหักออกอีกจากจำนวนหนึ่ง ซึ่งจำนวนที่เหลือเรียกว่า ผลลบ ผลต่าง หรือคำตอบค่ะ ครูโบจะพาเด็กๆคิดหาผลลบของเงินที่น้องมันนี่เหลืออยู่ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เราจะเขียนแทนค่าเงินด้วยตัวเลข คือ 15 ลบ 10 วิธีคิดคือ นำเลขที่มีค่ามากไว้ในใจ แล้วชูนิ้ว เลขที่มีค่าน้อยกว่าขึ้นมาค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า เราควรนำเลขใดไว้ในใจคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำเลข 15 ไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมา 10 นิ้ว เด็กๆลองทำแล้วคิดตามนะคะ นำ 15 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 10 นิ้ว นับลดได้เลย 15 แล้ว 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 คำตอบคือ 5 ค่ะ
อ๋อ น้องมันนี่เข้าใจแล้วค่ะ
ต่อไปเรามาหาผลลบกันบ้างนะคะ โจทย์คือ 9 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีคิดคือ นำ 9 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้ว นับลดได้เลย 9 แล้ว 8 7 6 5 4 คำตอบคือ 4 ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการหาผลลัพธ์จากการบวกและลบแล้ว เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น เวลาที่เด็กๆไปซื้อขนม เด็กๆก็จะสามารถคิดราคาและจ่ายเงินค่าขนมได้อย่างถูกต้องค่ะ แต่ครูโบก็อยากจะฝากเด็กๆไว้ ว่าถ้าเด็กๆมีเงินเหลืออยู่ ก็ควรจะนำเงินนั้นไปหยอดกระปุกออมสินบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ See you next time. Bye bye.